เห็นแล้วทุกอย่าง ในบรรดาที่แสดงออกมา เป็นที่แน่ใจแก่ผู้เทศ ผู้สอน ไม่มีความสงสัยในการแสดงออกมา เพราะฉะนั้นผู้ฟังจึงได้ผลได้ประโยชน์ เต็มกำลังของตน เหมือนกับเราไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆด้วยตาของเราได้ยินด้วยหูของเราอย่างชัดเจน แต่เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ไม่สำคัญสำคัญที่ได้รู้ได้เห็นด้วยตาดีเห็นตนเอง นำสิ่งนั้นเรื่องนั้นมาพูดย่อมพูดได้อย่างอาถรรพ์ พูดได้ตรงกับความจริงมากยิ่งกว่า ได้ยินคำบอกเล่ามาพูด ธรรมของพระพุทธเจ้า มาสมัยปัจจุบันนี้ เป็นศาสนาบอกเล่ามาแล้ว เป็นธรรมบอกเล่า เพียงบอกเล่าขึ้นมาเรื่อยๆหาผู้รู้ความจริงไม่มี เพราะฉะนั้นถึงธรรมแม้จะมีน้ำหนักมากเพียงไรตามหลักธรรมชาติของธรรมก็ตาม แต่อาศัยผู้นำมาไม่แน่นอนภายในจิตใจ ออกมาแสดง เรื่องความไม่แน่นอนนั้นจะให้ผู้ฟังแน่นอนได้อย่างไรนั่น อยู่ที่ตรงนี้ เมื่อผู้แสดงก็ไม่แน่ใจ ผู้ฟังจะเอาความแน่ใจมาจากไหน ผลแห่งความไม่แน่ใจทั้งผู้เทศผู้ฟังก็คือ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนั่นเอง เลยกลายเป็นเรื่องเทศเป็นพิธีฟังเป็นพิธีไปเสีย ครั้งพุทธกาลท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าเทศก็ดีพระสาวกเทศก็ดีเทศถอดออกมาจากใจที่รู้จริงเห็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ฟังก็ถึงใจ เพราะเทศอย่างถึงใจ เพราะรู้ความจริงอย่างถึงใจการเทศจะไม่ถึงใจได้อย่างไร จะเทศมากเทศน้อยขนาดไหนลึกตื้นหยาบเพียงไรเอาออกมาจากความรู้แล้วเห็นแล้วทุกอย่าง ผู้ฟังจึง ได้รับผลรับประโยชน์เป็นความหนักแน่นภายในจิตใจขณะที่ฟัง มีต่างกันดังนี้ มาครั้งพุทธกาลกับสมัยทุกวันนี้ต่างกันอย่างไร คือต่างกันตรงนี้เอง ฟังว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเนี่ย ผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังนั่นตรงนั้น และรู้ชอบตามหลักธรรมนั้นแล้วยัง ถ้าปฏิบัติไม่ชอบรู้ไม่ชอบเนี่ย จะแสดงออกมาด้วยความชอบธรรมได้อย่างไรผู้ฟังจะได้รับผลนั้นได้รับประโยชน์ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ ท่านขอให้ทุก องค์ทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เห็นความจริงภายในตนเองดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่ท่านรู้ท่านเห็นมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้น ที่จะสามารถ รื้อฟื้น ธรรมของจริงขึ้นมา ให้เห็นอย่างชัดเจนได้ประจักษ์ใจ เพราะธรรมทั้งหลายไม่อยู่ที่ใด ใจเป็นภาชนะอันสำคัญสำหรับรับรองธรรมได้อย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วย ดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศไปโลกก็เป็นโลกไปธรรมเป็นธรรมใจเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการรับธรรม เช่นเดียวกับเหมาะสมกับการรับกิเลส สิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่ากิเลส การปฏิบัติก็เพื่อรื้อเพื่อถอนสิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่ออันเป็นของจอมปลอมนี้ออกจากใจ ด้วยการประพฤติปฏิบัติชอบ ความประพฤติปฏิบัติชอบนั่นแหละ เป็นอุบายวิธีที่จะรื้อถอนสิ่งปกคลุมหุ้มห่อ จิตใจออกได้ ถ้าปฏิบัติไม่ชอบอย่างไรก็ไม่ได้ ไม่มีทาง เพราะไม่ถูกกับหลักมัชฌิมา คำว่าหลักมัชฌิมาก็คือความเหมาะสม การปฏิบัติเหมาะสมควรจะแก้กิเลสประเภทใดได้ ก็แก้ได้ตามความเหมาะสมแห่งการปฏิบัติ ท่านจึงยกถึงเรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปขึ้น เป็นองค์ปัญญาให้มีความเฉลียวฉลาด คิดหลายแง่หลายสันหลายคม อุบายวิธีการแก้ไขตนเองต้องพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงหลายแง่หลาย กระทงไม่งั้นไม่ทันกับกิเลสซึ่งมีความแหลมคมอยู่มากภายในจิตใจของเรา มีธรรมะเท่านั้นที่สามารถ จะปราบปรามกิเลสได้ ธรรมะเครื่องมือที่จะปราบปรามกิเลสก็คือสติปัญญาเป็นหลักสำคัญมากทีเดียว มีได้ปฏิบัติมาเต็มกำลังความสามารถ ไม่เห็นอันใดยิ่งไปกว่า สติกับปัญญา มี ศรัทธามีความภาคเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง สติปัญญาเป็นเครื่องบุกเบิกพิจารณาอะไรถ้ามีสติมันก็รู้ได้ชัดมีปัญญาสอดส่องมองทะลุไปได้ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่ง เห็นไปได้โดยลำดับ อันนี้ครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ มันต่างกันดังที่ว่ามัน คือผู้ปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องพิธีไปเสีย สักแต่ว่าปฏิบัติสักแต่ว่าเรียน ไม่เรียนด้วย หวังความรู้จริงเห็นจริงในธรรมและประพฤติปฏิบัติตามการที่ศึกษาเราเรียนมานั้น เพราะฉะนั้นเรียนได้มากน้อยจึงไม่กระเทือนกิเลสแม้นิดเดียวเลย หนังถลอกตรงนี้หนึ่งก็ไม่ได้ ยิ่งเรียนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการสั่งสมกิเลสมากเพื่อความสำคัญของตนว่ารู้ว่าฉลาดได้เรียนอรรถเรียนธรรมมามาก นี่แหละความกลายเป็นกิเลสขึ้นมาเป็นที่ตรงนี้ด้วยความสำคัญของตนเอง ถ้าเรียนเพื่อจะรู้อรรถรู้ธรรมจริงๆไม่เป็นอย่างนั้น เรียนรู้ตรงไหนจุดใดบทใดบาทใดนำไปพินิจพิจารณานำไปไตร่ตรองจนเห็นเหตุเห็นผลความลึกตื้นอย่างละเอียดแห่งบทธรรมนั้นๆผู้นั้นแหละชื่อว่าผู้ปริยัติเพื่อปฏิบัติจริง ทีนี้ปฏิบัติก็มีความจดจ่อต่อเนื่องกันด้วยข้อปฏิบัติที่ถูกชอบจริงๆนี่ก็เป็นบาทฐาน เพื่อปฏิเวทะคือ ความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมโดยลำดับลำดับคำว่าวิ ปฏิเวทธรรมนี้ไม่หมายถึงจะรู้ทีเดียวพรวดพราดให้เสร็จหมดเลยคือรู้ไปโดยลำดับลำดับ ตามกำลังของสติปัญญาศรัทธาความเพียรของตนตลอดถึงความรู้แจ้งจริงทั่วถึง ในจิตใจนี้ไม่มีอะไรลี้ลับ นั่นเรียกว่ารู้ตลอดทั่วถึง ผู้ปฏิบัติอย่ามองที่อื่นใดให้นอกเหนือไปจากใจซึ่งเป็นตัวสั่งสมกิเลสหรือเป็นโรงงานผลิตกิเลสเป็นส่วนมากยิ่งกว่าจะผลิตธรรม ให้มองดูตรงนี้อย่าไปฆ่าสถานที่นั่นที่นี่การเวลา หรือผู้ใดจะมาช่วยเราให้ตั้งอัตตาหิอัตโนนาโถเป็นที่พึ่งของตน ตนนั้นแหละเป็นผู้จะถอนกิเลสเพราะการสั่งสมกิเลสไม่ได้มีผู้ใดมาสั่งสมให้เราเป็นคนสั่งสมเองมาตั้งแต่ไหนเมื่อไรไม่ทราบ นี้เราจะคอยให้ผู้ใด มาถอดถอนกิเลสประเภทต่างๆให้เรา อัฏฐาตาโรตถาคตา พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ตุมเฮหิจังอาตปังความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลสให้ท่านทั้งหลายพึงทำเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกอุบายแนวทางเท่านั้น การทำงานเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายจะทำเองนี่ ท่านสอนไว้อย่างนี้ เราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคต ประหนึ่งว่าได้รับโอวาทของพระองค์อยู่ทุกวัน ด้วยสัจธรรมที่แสดงอยู่กับตน อย่าตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกำจัดกิเลสประเภทต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นภัยทั้งนั้น ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเป็นคุณต่อจิตใจของคนของสัตว์ มีแต่เป็นโทษทั้งนั้นมากน้อยก็ตาม และไม่มีใครที่จะรู้อย่างถึงจิตถึงใจเห็นโทษเห็นคุณอย่าง ชัดเจนเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระสาวกอรหันต์ท่าน ท่านรู้ทั้งโทษทั้งคุณของกิเลสและของธรรม ท่านจึงนำมาสอนด้วยความถูกต้องแม่นยำสอนใครก็เมื่อต่างคนต่างมุ่งความจริงอยู่แล้วทำไมจะไม่เข้าใจและทำไมจะไม่ดูดดื่มในธรรมที่ท่านสอน เพราะธรรมเป็นธรรมชาติที่มีรสชาติเหนือสิ่งใดในโลก ไปสร้างธรรมโซชินาติเนี่ย รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงคำว่าทั้งปวงก็หมด ธรรม มีรสมีชาติอย่างนั้นถ้าปฏิบัติให้มีรสมีชาติ หูมีตามีให้ดูผู้มาศึกษาอบรม อย่าคอยฟังแต่ครูบาอาจารย์จะบอกจะกล่าวแนะนำสั่งสอนหรือขึ้นธรรมะนะโมตัสสะถึงจะว่าเทศ ผู้มาใหม่ก็ให้ดูผู้อยู่เก่า ผู้อยู่เก่าทำยังไงให้สังเกตดู หูมีตามีให้ดูให้ฟัง นั่นเป็นการศึกษาอยู่ในตัว ครูบาอาจารย์สอนเป็นอีกอย่างหนึ่งเรา ศึกษาจากหมู่จากคณะที่ ทำถูกต้องอยู่แล้วนั้นเป็นอีกอย่าง เป็นข้อวัดปฏิบัติตอนเช้าตอนเย็นมีการทำอย่างไรบ้าง เราอย่าถือว่าเราเป็นพระอาคันตุกะ เราอย่าถือว่าเราเป็นพระแขกเราเป็นพระของพระพุทธเจ้าด้วยกัน เป็นพระลูกศิษย์ตถาคตเหมือนกันหน้าที่การงานข้อวัดปฏิบัติ เป็นหน้าที่ของเราจะต้องทำเพื่อกำจัดกิเลสด้วยกัน ไม่มีอะไรผิดแปลกกัน ฉะนั้นการมาศึกษาให้ศึกษาด้วยดี ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติทั้งจิตภายนอกทั้งงานภายใน คือจิตตภาวนา ให้ทำให้ถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริง เรื่องมรรคผลนิพพานจะ พ้น อำนาจของความเพียรนี้ไปไม่ได้ไม่ว่าสมัยใดๆ ต้อง มรรคผลนิพพานต้องปรากฏขึ้นได้เพราะความเพียรของผู้ไม่ท้อถอย การฝึกหัดอบรมภาวนา ผู้เริ่มต้นยังไม่เข้าใจในเรื่องภาวนา เราสังเกตบทธรรมบทต่างๆที่เรียกว่ากรรมฐาน ฐานที่ตั้งแห่งงาน คืออะไร สอนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตั้งแต่วันบรรพชาทั้งหมดมานั้นมีความหมายอย่างไร โลกนี้ติดผมขนเล็บฟันหนัง เหล่านี้เป็นสำคัญ ท่านจึงสอนเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันมันมีรูปพรรณสัณฐานมีเป็นของที่น่ารักน่าชอบใจที่ตรงไหนนอกจากเป็นของปฏิกูลโดยหลักธรรมชาติของมันแล้วเท่านั้น มันทั้งไปถึงหนังคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้หาความสวยงามไม่มีเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาติชั้นวรรณะใดก็ตาม คนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ท่านเพิ่งสอนแต่เพียงหนัง เพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่ จำเพาะ ซึ่งไม่ควรจะสอนมากมายแต่อย่างไรก็ตาม ตาโจนั้นหนังครอบหมดในอาการ32ถ้าหลกหนังออกลองดูสิคนดูได้ไหม ดูไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย มองดูแล้วเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดน่าเบื่อน่าหน่ายไปเสียทั้งหมด ที่เกิดความรักความชอบกันก็เพราะมีหนังหุ้มห่อนั่นเอง หลงผิวบางๆ เท่ากระดาษหรือเท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้ แล้วจะเราโง่ขนาดไหนมนุษย์เรา ก็รู้อยู่แล้วว่าผิวบางๆเท่านั้นเป็นเครื่องหลอกตาก็ยังเชื่อ เข้าไปข้างในนั้นเป็นปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดด้วยของปฏิกูลหรือป่าช้าผีดิบ เราพิจารณาอย่างนี้ทั้งครับ พิจารณาเข้าพิจารณาออกหลายตลบทบทวน ทำไมจะไม่เข้าใจตามความจริงเพราะความจริงมีอยู่เป็นประจำในแต่ละบุคคลบุคคล ให้พิจารณาอย่างนี้ จากนั้นผู้ที่จะกระจายขยายออกไปถึงอาการ32การใดก็แล้วแต่ความถนัด ในขณะที่ภาวนาให้กำหนด จะกำหนดพุทโธเป็นคำบริกรรม ธัมโมสังโฆก็ได้ เราจะกำหนดอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออก ก็ได้ ลมนั้นสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่ากัน เป็นดั้งจมูกสัมผัสลมสัมผัสมากกว่ากันก็ให้ตั้งความรู้ไว้ที่นั้นตั้งสติไว้ที่ตรงนั้น ให้รู้เวลาลมผ่านเข้าผ่านออกรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปคาดไปหมายถึงเรื่อง มรรคผลนิพพานใดๆนอกเหนือไปจากงานที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้น เรียกว่าในวงปัจจุบัน จิตเมื่อได้ อาศัยสติคอยควบคุมให้ทำงานอยู่เสมอก็ไม่ สายแสไปในที่อื่นๆย่อมตั้งหน้าทำการทำงานแล้วก็จะเป็นความสงบขึ้นมา เมื่อเป็นความสงบขึ้นมาแล้วความสบายความเย็นไม่ต้องพูดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบนี้ก่อนอื่น ขอให้พากันพินิจพิจารณา ให้ได้ทรงมรรคทรงผล อย่าให้ยินแต่ข่าวว่าครั้งพุทธกาลองค์นั้นสำเร็จอยู่ที่นั่นสมเด็จพระโสดาสกิทานาคาอรหันต์อยู่ที่ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นอยู่ในเขาลูกนั้นตรงนั้นอยู่ในป่านั้น แล้วข่าวเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเต็มตัว เพราะความเพียรไม่เป็นท่าศรัทธาไม่มี ผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เลยมีแต่ศาสนาข่าวฟังแต่ข่าวคนอื่นข่าวของตัวไม่ได้เรื่อง ฟังแต่ข่าวท่านไปสวรรค์นิพพานกัน ข่าวเรามีแต่จมอยู่กับ นรกคือความรุ่มร้อนของใจอยู่ตลอดเวลา ความรุ่มร้อนแม้ แต่เป็นขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยังเป็นความทุกข์ไม่ใช่น้อย พอที่จะไปที่นอนใจได้อย่างไร พากันพิจารณา ถ้าการปฏิบัติยังมี มรรคผลนิพพานก็ยังมี คือมรรคผลนิพพานนั้นจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี่เท่านั้นไม่ขึ้นอยู่กับการสถานที่ใดๆเป็นสำคัญยิ่งกว่าการปฏิบัติ แต่สถานที่ที่บำเพ็ญนั้นย่อมอำนวยความสะดวกให้แก่การบำเพ็ญ ได้ดังพระพุทธเจ้าทรงสอนมาลุกขโมเลเสนาสนังมิสายปป ชาตสเตยาวชิวังมิสาหูกรณัง โน้นร่มไม้ชายเขา ลุกขมูลอยู่ในป่า รอบหัวริมเขาที่ตรงไหนเป็นที่สะดวกสบายแก่การประกอบความเพียรขอให้เธอทั้งหลายไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นไม่พลุกพล่านวุ่นวายสะดวกแก่การบำเพ็ญเพียรนะคือเป็นเครื่องสนับสนุน ความเพียรของเราได้ดี แต่อย่าลืมว่ากิเลสนั้นอยู่ภายในจิตใจ ไปอยู่ในป่าถ้าความเพียรไม่มีสติไม่เป็นท่า ก็เหมือนกับกระรอกกระแตที่เขาอยู่ในป่าก็ไม่เห็นวิเศษวิโสอันใด ที่พระเจ้าทรงสอนนี้เพื่อสนับสนุนถึงเรื่องความเพียรของเรา ที่ดีอยู่แล้วให้รับความสะดวกยิ่งขึ้นไปอำนวยความสะดวกมากขึ้น จนถึงขั้นบรรลุได้ในธรรมขั้นต่างๆจนกระทั่งถึงอรหัตผล สดสดร้อนๆอยู่กับธรรมของพระพุทธเจ้าบรรดามรรคผลนิพพานไม่อยู่ในที่อื่นใด อยู่ด้วยกันกับธรรมของพระพุทธเจ้าคือสวากขาตธรรม ท่านตรัสไว้ชอบแล้วขอให้ปฏิบัติให้ชอบเถิด เรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีผู้อื่นใด ที่จะมีอำนาจวาสนามากีดกันห่วงห้ามไม่ให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับผลเป็นที่พึงใจ นอกจากกิเลสภายในหัวใจของเราเท่านั้นมันกั้นกลางไม่ให้เรารู้เราเห็นมรรคผลนิพพานได้ เพราะเราเชื่อมัน เราลืมตัวเรา หลงมันกลมายาของมันมีมากกิเลส จะทำความภาคเพียรเล็กๆน้อยๆมันก็แสดงอุปสรรคกีดขวางเข้ามาเสีย ทำให้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลัวแต่จะล้มจะตายกลัวยังไม่หลับได้นอนกลัวแต่เป็นความลำบากซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกลมายาของกิเลส โดยไม่เป็นท่าเป็นทาง ทีนี้เราก็กอด กรรมฐานอยู่เฉย เกียร์สายลงมานะขานตาตะโจอยู่ในตัวของเรา เราก็พานั่งนอนนั่งนอนทับนั่งทับอยู่นั้นไม่ได้เรื่องอะไรจากกรรมฐาน ตามที่ท่านสอนไว้ มรรคผลนิพพานก็จะเกิดขึ้นจากการพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนี้แล้ว ก็ไม่เกิดได้เพราะเราไม่รู้ ใจเป็นของอัศจรรย์มาก ไม่มีสิ่งใดเสมอในโลกนี้ เลวก็เลวมาก ถ้ากิเลสพาให้เป็นในทางที่เลว กิเลสไม่ได้ทำจิตใจให้มีคุณค่า นอกจากจะทำให้เสื่อมคุณภาพของใจลงไปโดยลำดับ ธรรมเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงมีคุณค่าอย่างเต็มภูมิ ฉะนั้นเราไม่ได้มุ่งมาหากิเลสไม่มุ่งมาทำลายจิตใจของตนให้ลดคุณค่าลงไป เรามุ่งเพื่ออรรถเพื่อทำ เพื่อการส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นเดิมดับจนกระทั่งถึงเต็มภูมิของใจที่มีคุณค่า ต่างหากเพราะฉะนั้นจึงเห็นความสำคัญของความภาคเพียร อย่าลดละอย่าท้อถอย หนึ่งป่าช้ามีอยู่ทุกแห่งทุกหนใครเกิดมา มันป่าช้ามันมาพร้อม ไม่ไปที่ไหนเกิดตัวไหนตัวเกิดตัวนั้นตัวตายนี่ ตัวนั้นตัวคำขาดชราตัวนั้นตัวทุกข์ตัวลำบากมันอยู่ที่นั่นหมด มันอยู่ที่อื่นพอที่เราจะไปคาดนู้นคาดนี้ตายที่นู่นตายที่นี่เท่านั้นปีเท่านี้เดือนมันอยู่กับลมหายใจ พอลมหายใจหมดไปแล้วมันตายได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายชาติชั้นวรรณะใดไม่นิยม จนกระทั่งถึงสัตว์ตายได้ทั้งนั้นเมื่อหมดลมหายใจแล้ว แต่นั้นนี้ลมมีอยู่รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนยิ่งมีหนำซ้ำเรายังเป็นพระ มีหน้าที่การงานอันเดียวคือการปฏิบัติกำจัดกิเลสออกจากภายในจิตใจโดยไม่ต้องยุ่งเหยิงวุ่นวายกับงานใดๆเลย ควรที่เราจะ ขมักเขม้นในงานของเราให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเห็นเหตุเห็นผลภายในจิตใจ ได้ทรงไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานดังครั้งพุทธกาลท่าน ทรงเพราะข้อปฏิบัติอันดีอันงาม สุปฏิอุชุญาญาสามิจิปฏิปโนนี่แหละ เป็น ทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพาน เป็นบุรุษบุคคลแปดก็หมายถึงคนคนเดียวนั่นแหละ จะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลถึงนิพพานได้ เยสาภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละคือสาวกอันแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ว่าไว้อย่างนั้น ไม่ใช่สาวกปลอมสาวกอันแท้จริง มากันตั้งใจปฏิบัติ มาวันนี้พูดเพียงแค่นี้ก่อนให้ท่านบรรยายอธิบายหมดเพื่อฟัง